สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสวัสดีครับผมมาอยู่กับผมบ๊อบบี้เฮ้ยหน้าปกเนี่ยค่อนข้างจะใจเกเรกันเลยทีเดียวในวันนี้นะครับผมทุกคนผมก็จะมานะครับตามล่าหาดาบของบิ๊กมัมและบ๊อบบี้ใจเกเรคนนี้เดี๋ยวจะหาได้ไหมทุกคนก็ต้องให้กำลังใจบ๊อบบี้ใจเกเรคนนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับผมก็จะไปรับชมคลิปนี้ขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจบ๊อบบี้ด้วยนะครับใครที่กดได้ขอบคุณมากเลยเราไปใจเกเรพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปไปกันเลยครับพอเปิดเรื่องมาเนี่ยนะครับบ๊อบบี้ใจเกเรขอเช็คผลหน่อยละกันเอ้ยแต่ว่าเราเปลี่ยนผลไปเลยดีกว่านะนี่เราผลพักกดใช้ไปเลยละกันเฮ้ยบ๊อบบี้ไม่ได้เล่นนานเลยรู้สึกไม่ค่อยชินยังไงก็ไม่รู้เนี่ยโอเคเราดูดาบก่อนนะครับแต่ก็ไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรหรอกนะครับก็แค่มาดูเฉยๆอะครับมีปัญหาอะไรปะเฮ้ยในการที่เราจะฟาร์มเลเวลไวๆนะครับทุกคนเราก็ต้องมาซื้อคูณสองถูกไหมแต่ผมเนี่ยนะครับชะล่าใจนะครับยังไม่ซื้อดีกว่าเนอะรอนะครับผมไป set spawn ที่เกาะนั้นก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมานะซื้อนะแล้วก็กดตามจะได้ไวๆไงนี่แหละครับเป็นการแบบว่าฉลาดขั้นสุดยอดจะไม่ต้องเสียเวลาไงครับทุกคนเออเวลาเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะหนึ่งถึงสองนาทีได้ผมบอกเลยว่าทุกวินาทีมันมีค่าสำหรับผมเว้ยพูดแล้วก็แว้นเรือไปดีกว่านะครับโอ้โหเรือโคตรซิ่งโคตรแรงเรานะครับก็ต้องมุ่งหน้ามาเกาะด้านหน้าเรานะครับหรือว่าเกาะถั่วนั่นเองสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับบ๊อบบี้ใจเกเรมาหาแล้วแต่มาถึงเนี่ยทุกคนสิ่งที่เราพลาดไม่ได้นั่นคือการ set spawn บอกเลยเนี่ยพลาดไม่ได้เลยไม่งั้นบอกเลยว่าแผนที่วางมันเสียหมดเรานะครับผมว่ากลับมาที่เรือคู่ใจของเรานะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องมุ่งหน้ากลับไปที่เกาะเต่าเกาะสุดเท่ครับผมเป็นไงล่ะเอ้ยพอกลับมาแล้วทุกคนครับเราก็ต้องรีบมุ่งหน้านะครับไปที่แมนชั่นกันเลยทุกคนดูในคลิปนะครับอาจจะสั้นๆนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวผมบอกเลยนะเวลาเดินทางเองเนี่ยบอกเลยว่าโคตรนานลำพังวิ่งไปวิ่งมานี่ก็ห้านาทีได้แล้วมั้งเนี่ยโอเคเรามาซื้อ candy กันเลยดีกว่านะครับทุกคนเอ้ยซื้อไปเลย อี วี คูณสองนะครับเออ candy เราก็พอมีเหลืออยู่หน้าสิ่งสักรอบก็ได้จัดไปเลย step เรานะครับทุกคนกดตายไปไกลละโอ้โหใช้เวลาไม่ถึงห้าวินาทีเราก็ได้นะครับกลับมาที่เกาะนะครับทัวร์ของเราเอ้ยเยี่ยมไปเลยครับน้องๆเมื่อว่านะครับผมจะได้เจอเกาะนี้นานนะครับทุกคนโอ้ยเดินสำรวจใหญ่เลยนะคิดถึงเกาะมากไม่ใช่เลยครับที่เดินวนนี่คือกูหาที่รับ quest ไม่เจอ โอเคโอเคทุกคนครับเราเจอแล้วนะครับหลังจากวิ่งวนก่อนนะครับมาหนึ่งรอบเฮ้ยทำไมกูโง่งี้เนี่ยแค่หาที่รับ quest เดี๋ยวก็ยังหาไม่เจอเลยโอ้ยบักปึกเอ้ยแล้วเราเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องมาฟาร์มนะครับตรงนี้นะนะผมบอกเลยว่า part นี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นการฟาร์มนะครับไม่ค่อยได้มีอะไรเลยใน part นี้ตอนแรกก็กะจะไปลงดันนะครับเพื่อเก็บ fragment ไว้ด้วยนะผมนะก็ดันลืมนะครับผมลืมลงดันไปซะได้เรื่องแบบนี้ไม่น่าลืมแต่ผมดันลืมนะครับทุกคนโอ้โหเยี่ยมไปเลยสมองเพชรเพชรกันหยัดเฮ้อย่าผวดนะครับบอกเลยนะครับมันควรแต่ทุกคนผัวมาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องพูดผวดปุ๊บโอ้ยไม้เรียวในมือแม่มันสั่นระวังตูดกันไว้ดีๆนะครับทุกคนไม่ใช่แม่ตีนะครับแต่ระวังบ๊อบบี้ไปตุย <laughs> โอเคทุกคนครับใน quest แรกเนี่ยเราก็เสร็จไปแล้วนะครับแล้วเรา quest ที่สองกันเลยดีกว่านะโอ้ยจัดไปเลยแล้วผมขออนุญาตโฆษณาตัวเองแป๊บนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่อยากนะครับดูไลฟ์ของผมเนี่ยนะครับหมายถึงไลฟ์สดนะทุกคนครับก็สามารถไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Diw tv เลยนะครับทุกคน live stream ทุกวันนะครับเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับไปต้นไปเลยอย่าลืมไปดูกันด้วยอันนี้ฮะคงสงสัยกันสิว่าผมไลฟ์เกมอะไรนะครับผมไลฟ์ อาร์ วี ครับทุกคนไปดูได้เลยตัวตึงดัน rank อะครับตัวตึงดัน rank โอเคโอเคเรามาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่านะครับทุกคนเออเออว่าแต่เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะโอเคโอเคทุกคนครับเข้าด้านฟาร์มต่อนะครับเอ้ยเราก็ต้องฟาร์มแบบนะตรงนี้นะเออเพื่อที่จะไอ้บ๊อบบี้เนี่ยนะครับได้แข็งแกร่งขึ้นนะนั่นแล้วก็ไปสู้กับไอ้เจ้าบิ๊กมัมแต่ part นี้เดี๋ยวแลดูนะครับปกนะครับทำไมบ๊อบบี้ดูเป็นใจเกเรไปเลยโอ้ยบ๊อบบี้ปากแดงซะด้วยเป็นไงทุกคนครับถ้าปกอย่างนี้เท่นะครับก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็พอดีว่าแบบบ๊อบบี้แซ่บปะครับน้องๆไม่เข้าใจเหรอความแซ่บของเจ๊บ๊อบบี้อะมันคือแซ่บขั้นสุดแกรู้ว่าเปล่าผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องฟาร์มนะครับให้เลเวลผมนะครับผมไปอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมถึงจะสามารถย้ายจุดฟาร์มได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมได้เจอขอ speed การฟาร์มให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับไว้เจ้าบ๊อบบี้เดี๋ยวฟาร์มเพิ่มขนาดไหนครับทุกคนไปดูพร้อมกันเลยครับผม โอเคจัดการไปตัวสุดท้ายจะได้ย้ายจุดฟาร์มแล้วจัดการเอ้ยเรียบร้อยทุกคนครับบ๊อบบี้ได้ย้ายจุดฟาร์มได้แล้วยาฮูบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรสุดโอเคครับทุกคนเรากลับมาย้ายจุดฟาร์มเลยดีกว่านะครับเรา quest ใบไปเลยเฮ้ยกว่าจะได้ย้ายจุดฟาร์มนะนะบอกเลยว่าฟาร์มมาเนี่ยขาแทบลานะครับบอกเลยว่าบ๊อบบี้เนี่ยโคตรเหนื่อยฟาร์มกว่าจะมาถึงจุดนี้ลุยกันมาถึง part ที่ยี่สิบสามเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้ยค่อนข้างจะยาวไกลอยู่เด้อทุกคนเนี่ยนะครับคงตั้งหน้าตั้งตารอละสินะครับอยากให้เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยเป็นราชาโจรสลัดรอดูได้เลยบ๊อบบี้จะเป็นราชาให้ทุกคนได้ดูไอ้ของแบบนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับน้องๆเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะขอฟาร์มก่อนละกันนะครับจะขออนุญาตนะครับตัดมานะครับตอนเรเวลเนี่ยนะครับผมใกล้ๆนะครับที่จะฟาร์มบิ๊กมัมได้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตตัดภาพก่อนละกันบ๊อบบี้ขอฟาร์มอย่างสบายใจก่อนเด้อเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับทุกคนตอนไกลๆโอเคครับผมตัดภาพไปเลยโอเคตอนนี้เลเวลนะครับก็ใกล้เต็มทีแล้วสินะที่ผมนั้นจะสามารถตีเจ้าบิ๊กมัมได้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนว่าผมเนี่ยคนเดียวจะสามารถจัดการในเจ้าบิ๊กมัมได้หรือเปล่านะครับก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะก็ดูบ๊อบบี้สิครับรอบนี้มันใจเกเรมันจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ยเฮ้ยโอเคครับทุกคนอีกเลเวลเดียวเท่านั้นนะครับเอ้ยตอนนี้บ๊อบบี้จะไปงัดนะครับไก่จอซีจักรพรรดิได้แล้วอีกแค่เลเวลเดียวจัดไปครับบ๊อบบี้บอกเลยว่านิดเดียวเท่านั้นจัดไปเลยแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยจนได้นะครับทุกคนในเจ้าบ๊อบบี้นะครับตอนนี้ก็เลเวล สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่างัดกับบิ๊กมัมได้นะครับแต่เดี๋ยวก็ขอ quest ใน quest สุดท้ายก่อนละกันแล้วค่อยไปงัดไก่เจ้าบิ๊กมัมเด้อโอเคครับทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรนะครับตอนนี้เนี่ยผมยืนรอนะครับผมไอ้เจ้าบิ๊กมัมเกิดเพราะผมเนี่ยอยากจะงัดกลับมาเต็มทนแล้วบอกเลยนะครับไอ้เจ้าบิ๊กมัมเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยบอกเลยว่าอย่างบ๊อบบี้ได้จัดการสบายหรือสะดือเปรตกันเลยทีเดียวโอเคเราขอยืนรอบิ๊กมัมเกิดสักครู่นะครับเดี๋ยวบิ๊กมัมเกิดเรามาเจอกันอีกรอบเด้อ <laughs> ตอนนี้เกิดแล้วรอต้องเจอเราสักหน่อยแล้วโอเคจะไปแปลงร่างเป็นพระเลยครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะขอ speed รูปนะครับเอ้ยไม่ใช่ speed ภาพนะครับผมเออวิดีโอเนี่ยนะครับผมตอนที่ผมสู้กับบิ๊กมัมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะดูขนาดไหนเด้อ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็จัดการไอ้บิ๊กบัมเนี่ยลงได้แล้วนะครับโอ้โหระดาบนะครับก็ drop ในรอบเดียวเลยถือว่าเราได้โชคดีสุดๆไปเลยเอ้ยทำไมคนเรามันดวงดีขนาดเดียววะเนี่ยโอ้โหผมนี่ดวงโคตรดี motherfucker พอได้ดาบมาแล้วนะครับทุกคนแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้อัพ stat ดาบนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องมา re stat ก่อนแล้วกันเพื่อที่จะให้อัพดาบนะครับทุกคนแล้วสามารถฟาร์มได้นะครับผมโอเคจะไปเลยขอ re stat สักนิดนึงพอ re เสร็จแล้วก็อัพ stat ทุกคนโอ้โหดูเรื่องกับ mana ผมสิครับโคตรน่าสงสารโอเคครับเรากลับมาเกิดก่อนดีแล้วนะครับทุกคนผมขออนุญาตนะครับแจกความสดชื่นให้กับทุกคนนะครับผมโคตรสดชื่น mastery ฟาร์มใหม่ๆแล้วเด้งอย่างนี้เนี่ยโอ้ยผมบอกเลยว่าของชอบของชอบของชอบเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับทุกคนขออนุญาตฟาร์ม mastery สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมฟาร์ม mastery เต็มทั้งหมดนะครับเราไปดู skill ด้วยว่ามันจะเป็นยังไงว่าจะแรงไหมโอเคทุกคนไปดูพร้อมกันเลยครับผมโอเคเราไปดู skill กันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคก็จะไป skill แรกนี้ปาดไฟอย่างนี้นะครับโอ้ยถือว่าเท่เลยแล้ว skill ที่สองครับก็จะยิงแบบนี้ออกไปนะครับผมเหมือนที่เจ้าบิ๊กมัมเนี่ยมันยิงเรานะครับโอ้ยก็เท่ากับนะครับผมได้ดาบของจักรพรรดิมาคอแล้วทุกคนก็สำหรับ quest ในวันนี้ก็แบบสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับทุกคนนะเอ้ยเป็นกำลังใจบ๊อบบี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะโอเคถ้าใครกดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยว part หน้าจะมาไวนะถ้ายิ่งไลค์เยอะยิ่งมาไวเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าที่ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊อบบี้ใจเกเรเด้อ